ครับ สวัสดีครับ ผมนายพลท้ายรองครับ เจออีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมาเที่ยวทะเลระยองนะครับ มาทำไม ผมจะมาเจอบุคคลคนหนึ่งเขาชื่อพี่จ๋านะครับ ซึ่งประทับใจผลิตภัณฑ์ของ Successmore อยากรู้ว่ามันดียังไง ตามนายพลมาเลยครับ มาครับ มาตึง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 มาครับ สวัสดีครับพี่จ๋าครับ
สวัสดีค่ะคุณพล
เป็นไงพี่สบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะ
อ๋อ จากนั้นเอ้าอะไรครับพี่ในกล่องนี้
โอ้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไงที่พี่กินแล้วรู้สึกประทับใจและก็ชอบมากเลยก็คือมอคอลลาเจน
อ๋อ ครับ อืม ครับ อ๋อครับ
อ่าซึ่งเป็นคอลลาเจนที่ผลิตจากปลาทะเลน้ำลึกถึง หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม ของเราผลิตและ สกัดจากหนังปลาและเกล็ดปลาเลยนะคะ แล้วมีมีกลูตาไทโอนแล้วก็สารสกัดจากเปลือกสนเพิ่มความขาวใสให้กับเราที่ใช้แล้ว เปลี่ยนเปลี่ยนไปมากสวยขึ้น จนเพื่อนๆทัก ถึงความเปลี่ยนแปลงของเรา และก็ทำให้ใบหน้าพี่นี้ยกกระชับด้วย ผิวเรียน เรียบเนียนแล้วก็เต่งตึงขึ้นค่ะเป็นอะไรที่พี่แบบโหประทับใจมากเลยเพราะปกติพี่เป็นคนดูแลตัวเองเป็นประจำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้เลยตอนนี้พี่แนะนำเพื่อนไปทุกคนชอบมากเลยเพราะว่า กินแล้วอร่อย ดื่มง่าย รสชาติอร่อยแล้วก็ชงง่าย สามารถดื่มแล้วทำให้ ซึมร่างกายเราดูดซึมไปใช้ได้ทันทีเลย พี่ถึงชอบตัวนี้มากเลยค่ะการันตีเลยค่ะ
ครับ อืม สุดยอดครับพี่จ๋า โอ้โห เป็นไงครับ มอคอลลาเจนของ Successmore อ่า ลองให้ติดใจ ถ้าพี่ๆทุกท่านสนใจนะครับ ติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ